กกต.แจงยิบสั่งฟันคดีอาญาเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง เกศกานดา ปมซื้อเสียง คณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งยื่นศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง พร้อมให้ดำเนินคดีอาญาเกศกานดาอินช่วย อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ปมแจกเงินซื้อเสียงไร่ยาวรายละเอียดขั้นตอนการทุจริตยิบ วันที่ 17 มกราคม 2567 เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เผยแพร่คำวินิจฉัยคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ 243 2566 เรื่องผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งที่ 16 กรณีที่กกต.ได้รับคำร้องว่านางสาวเกศกานดาอินช่วยผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานคร เขต 16 พรรคประชาธิปัตย์ผู้ถูกร้องที่ 1 พร้อมด้วยนายสถาพรไกรทวิน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ถูกร้องที่ 2 และนายธนวัฒน์ภูมิ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ถูกร้องที่ 3 ได้มีการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561 มาตรา 73 1 กล่าวคือผู้ถูกร้องที่ 1 ก่อสนับสนุน หรือรู้เห็นเป็นใจให้ผู้ถูกร้องที่ 2 และผู้ถูกร้องที่ 3 จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเอง คณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณารายงานการไต่สวนตลอดจนพยานหลักฐานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องประกอบกันแล้ว ได้ความว่าผู้ร้องกล่าวหาว่าเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เวลาประมาณ 18.30 น.ผู้ถูกร้องที่ 1 ผู้ถูกร้องที่ 2 และบุคคลอื่นอีก 3 คน ได้เข้ามาที่บ้านพักของผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนหนึ่งที่หมู่บ้านวงศกร 5 แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร โดยผู้ถูกร้องที่ 1 พูดทำนองว่า ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าว ช่วยแบ่งคะแนนในหมู่บ้านวงศกร 5 ให้แก่ผู้ถูกร้องที่ 1 จากนั้นผู้ถูกร้องที่ 1 ให้เงินแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าวจำนวน 50,000 บาท โดยวางไว้บนโต๊ะที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าว นั่งอยู่พร้อมทั้งได้พูดว่า อันนี้เกตฝากวางไว้ก่อนก็นั่นละค่ะเกตไม่สร้างความลำบากใจ แต่ถ้าถอนตรงไหนมาได้ก็ถอนมาให้เกตหน่อย ด้วยของตัวพรรคบอลเองคนในพื้นที่เขาก็ไม่ได้ชอบเยอะเกตก็เลยหนีไปอยู่ประชาธิปัตย์ไงยังไงให้เกตมีคะแนนบ้างล่ะ โดยผู้ร้องมีบันทึกเสียงและวิดีโอคลิปบันทึกการสนทนาดังกล่าว ซึ่งได้มาจากกล้องวงจรปิด ซึ่งติดตั้งอยู่ในห้องที่มีการให้เงินและเงินของกลางจำนวน 50,000 บาท เป็นธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวน 5 ฉบับยื่นเป็นหลักฐานประกอบ จากการตรวจสอบภาพถ่ายการสนทนาทางแอปพลิเคชันไลน์ระหว่างผู้ร้องกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าว เมื่อวันที่ 6 วันที่ 7 และวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ตามเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่า หลังจากที่ผู้ถูกร้องที่ 1 ให้เงินแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าวแล้ว ผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าวประสงค์จะขอคืนเงินบางส่วนให้ผู้ถูกร้องที่ 2 เนื่องจากเพิ่งแจกเงินไป 10,000 กว่าบาท และจากการตรวจสอบภาพถ่ายบทสนทนาทางแอปพลิเคชันไลน์ที่ผู้ถูกร้องที่ 1 นัดพบผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนดังกล่าวมีข้อความตอนหนึ่งที่ผู้มีสิทธิเลือกต่อ ทั้งคนดังกล่าวพูดว่าเอาแบบเปล่าเลยเหรอผู้ถูกร้องที่สองตอบว่า เอาแบบนั้นแหละไม่มีทางเลือกแล้วไม่ต้องจดทำอะไรก็ทำไปเลยผมบอกน้องมันแล้วบอกให้ไปเหอะพวกกันทั้งนั้นก็เดี๋ยวช่วยสัก40เสียง30เสียงก็ไม่ยากอะไรเพราะว่าเราก็อยากได้ตังเอาไว้ใช้ไม่เสียหายอะไรหรอก และในเหตุการณ์ดังกล่าวปรากฏบทสนทนาช่วงหนึ่งที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งพูดกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนดังกล่าวว่าเกตก็พอรู้ว่าพี่สถาพรโทรมาคุยกับพี่เรื่อยๆวันนี้เลยอยากมาหาพี่เกตอยากจะขอโอกาสเพราะว่าแนวโน้มที่โพลออกมาเกตก็มีโอกาสอยู่บ้างแต่ของคุณบอลคะแนนมันไม่ขึ้นเลยไม่ติด1ใน2หรือ1ใน4เลยด้วยซ้ำเกตเลยว่าในเมื่อเกตเป็นคนแพ้เกตหาคะแนนเพิ่มอยู่แล้วเกตอยากจะขอคะแนนที่ไปให้คุณบอลขอถ่ายมาเป็นฝั่งเกตเพราะว่าเกตมีโอกาสมากกว่าไม่อย่างนั้นก็เสียของเกตไม่อยากให้คะแนนมันหายไปเลยเกตแพ้มาก่อนเกตหาคะแนนเพิ่มอย่างเดียวเอาทุกวิธีทางอย่างที่พี่บอกเอาทุกวิธีทาง ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงเห็นว่าจากกรณีดังกล่าวจึงปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้ถูกร้องที่1กระทำการและก่อสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้ผู้ถูกร้องที่2และผู้ถูกร้องที่3ให้เงินดังกล่าวแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองซึ่งเป็นการทุจริตการเลือกตั้งอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 มาตรา 73 1 ประกอบมาตรา 138 วรรค 1 เป็นเหตุให้ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้ง หงที่ 16 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ถูกร้องที่ 1 มิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม จึงมีคำสั่งให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนางสาวเกศกานดาอินช่วยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 มาตรา 73 1 ประกอบมาตรา 138 วรรค 1 และให้ดำเนินคดีอาญาแก่นางสาวเกศกานดาอินช่วย นายสถาพรไกรทวินและนายธนวัฒน์ภูมิตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าดวยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 มาตรา 73 1 ประกอบมาตรา 158 วรรค 1 รวมทั้งให้กันผู้มีสิทธิ์เลือกก่อตั้งคนดังกล่าวไว้เป็นพยานโดยไม่ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพุทธศักราช 2560 มาตรา 46 ประกอบระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการกันบุคคลไว้เป็นพยานโดยไม่ดำเนินคดีพุทธศักราช 2563 ข้อ 5 และข้อ 6